ใช่ครับมาอีกข่าวหนึ่งครับเป็นข่าวในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกครับทางด้านของผู้ว่าครับก็ได้มีการสั่งจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าประจำตำบล ที่จังหวัดพิษณุโลกครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกได้มีการสั่งจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าประจำตำบลถึงแม้ว่าคุมไฟไหม้สามจุดที่อำเภอวังทองได้แล้ว
ค่ะ ก็จะเป็นโครงการนะคะที่ดำเนินการค่ะ
ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ก็มีมีข้อสั่งการดังต่อไปนี้ค่ะ ในการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการไฟฟ้าประจำตำบลนะคะ โดยดำเนินการจัดชุดลาดตระเวน ชุดเฝ้าระวังในการควบคุมการเข้าไปในพื้นที่ป่า พร้อมกันนี้ค่ะ ได้มีการใช้มาตรการชุมชน เฝ้าระวังการสกัดกั้นการเข้าถึงพื้นที่ป่าของคนหาของป่าด้วย มีการจัดชุดปฏิบัติการในการดับไฟป่า การทำแนวกันไฟนะคะ เมื่อเกิดเหตุก็สามารถดับเหตุการณ์ได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะถือว่า